ประเด็นสำคัญที่นักข่าวถามก็คือว่าแล้วไอ้การประชุม เจ บี ซี ในวันที่ สิบสี่ มิถุนายนที่กัมพูชาเขาจะเป็นเจ้าภาพจัดเนี่ยนะครับมันจะมีขึ้นหรือเปล่าจะเดินหน้าต่อไปไหมเพราะอะไรเพราะว่าแถลงการของรัฐบาลกัมพูชาที่ออกมาเป็นรายวันเลยเนี่ยนะครับตอกย้ำซ้ำแล้วซ้ำเล่าว่าฉันจะเดินหน้าเข้าสู่ศาลโลกหมายว่าเนี่ยแล้วจะไม่เอาไอ้เรื่องเอ่อปราสาทตาเมืองธมปราสาทตาควายปราสาทต่างๆรวมถึงเรื่องช่องบกนะสี่จุดที่เป็นข้อ ที่เขมรเขาบอกว่าเป็นข้อพิพาทเป็นข้อขัดแย้งเนี่ยนะครับจะไม่เอาเรื่องนี้เข้าไปคุยในที่ประชุม เจ บี ซี เพราะฉะนั้นคนก็เลยถามว่าเอ๊ะแล้วแล้วไม่มีเรื่องนี้คุยเนี่ยแล้วจะไปคุยอะไรกัน เจ บี ซี ไปคุยให้มันเปลืองกาแฟเปลืองค่าน้ำมันค่าเครื่องบินทำไม คุณภูมิธรรมตอบแบบนี้ครับคุณภูมิธรรมบอกว่าการประชุมเนี่ยยังมีเหมือนเดิมนะวันที่สิบสี่ มิถุนายนเนี่ย นะ แล้วก็อยากจะให้ระวังเรื่องข่าวนะ คือตอบตอบเกี่ยวกับเรื่องการประชุมตอบสั้นๆว่ายังมีเหมือนเดิมแล้วก็มาอธิบายเพิ่มเติมว่านี่เราต้องระวังเรื่องข่าวนะเพราะเมื่อวานวันที่ห้าเนี่ยเมื่อวานนี้ผมไปพบกัมพูชาเนี่ยโอ้โหไปพบในค่ายทหารเราแท้ๆเลยที่ค่ายสุรสิงหนาถอรัญประเทศเนี่ยนะครับจังหวัดสระแก้วเนี่ยโดนทัวร์ลงเลยคนก็มาด่าผมว่าผมไม่มีศักดิ์ศรีนะไปเที่ยวไปคุยกับมันทำไมอะไรแบบนี้นะคุณภูมิธรรมนี่ก็พูดทำนองแบบขอความเห็นใจกันหน่อยนะจะเห็นใจกันดีไหมอ่ะคุณผู้ชมนะคุณภูมิธรรมบอกโอ้โหพูดอะไรก็ทัวร์ลงนะไปคุยกับผู้นำทหารของกัมพูชาคุยในค่ายทหารไทยแท้ๆเลยก็หาว่าผมไม่มีศักดิ์ศรีอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นนะแกก็บ่นให้ฟังนะแล้วก็วิงวอนนะบอกว่าเลิกเถอะนะเพราะมันจะทำให้การทำงานและการแก้ปัญหายุ่งยากขึ้น ผมไม่ได้กลัวสงครามนะคุณภูมิธรรมย้ำนะว่าไม่ได้กลัวสงคราม แต่ว่าสิ่งที่เป็นผลกระทบทั้งสองฝ่ายคนที่โดนก่อนคือทหารที่อยู่แนวหน้าและประชาชนที่อยู่ชายแดน ซึ่งเราไม่กลัวถ้ามันจำต้องเกิดแต่อย่าไปเที่ยวยุให้เกิดสงคราม สงครามไม่เคยดีกับใครสักคนหนึ่ง ที่โพสต์ไปขอเป็นข้อเท็จจริงก่อนนะประมาณว่าตอนนี้เนี่ยโอ้ยในโซเชียลประชาชนเนี่ยเที่ยวโพสต์แต่ข่าวข่าวปลอม fake news อะไรต่างๆเยอะแยะมากมายแล้วก็อย่าไปยุนะ ใครไปยุครับ ประชาชนที่เขาติดแฮชแท็กเนี่ยนะครับและหน่วยงานกองทัพก็เป็นคนรณรงค์นะว่าให้ติดแฮชแท็กให้กำลังใจทหารว่าไทยนี้รักสงบแต่ถึงรบไม่ขลาดนี่ไม่ใช่เป็นการเขาไม่ได้บอกว่ารัฐบาลต้องเอารถถังไปถล่มกัมพูชาไม่ใช่ ประเด็นคือสิ่งที่คนเขาวิจารณ์คุณภูมิธรรมเอาทัวร์ไปลงหรือไม่เอาทัวร์ไปลงก็แล้วแต่รวมถึงนายกรัฐมนตรีด้วยเนี่ย เพราะเขาเห็นว่าท่าทีของพวกท่านเนี่ยนะครับมันอ่อนแอมันช้ามันไม่ทันการ คุณคำนูนเมื่อกี้คุยกันเรายังบอกเลยว่า แถลงการออกมาหลักการรวมๆก็พอรับได้แต่มันช้าไง จะช้ามากช้าน้อยก็ช้าเนี่ยอาจารย์ปณิธานยังบอกเลยรัฐบาลไม่เฉยแล้วหลังจากที่รัฐบาลออกแถลงการไม่เฉยแต่ช้าไปเจ็ดวัน แล้ว ประชาชนเขาก็ทนไม่ได้ไงเขารักชาติรักบ้านรักเมืองคนที่คุณไปด่าเขาว่าคลั่งชาตินั่นแหละตอนเกาะกูดนั่นแหละ นะเขาไม่ได้ยุให้ทหารไปก่อสงครามแต่เขาอยากเห็นรัฐบาลเนี่ยนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งคุณภูมิธรรมที่เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมคุมกองทัพเนี่ยนะ มีท่าทีที่มันเข้มแข็งกระฉับกระเฉงทันเกม กัมพูชามากกว่านี้นะ วันนี้กัมพูชาเนี่ยนะลุกหน้าเดินเกมทางการทูตทางข่าวสารไปเที่ยวโฆษณาฟ้องชาวโลกแล้วว่าไทยเราเนี่ย ไปรังแกเขาแถลงการกัมพูชามีข้อความชัดเจนว่ารุกรานลุกรานลุกรานแต่ในแถลงการของรัฐบาลไทยไม่ว่าจะเป็นฉบับที่หนึ่งฉบับที่สอง คุณคำนูนใช้คำว่าอะไรที่เมื่อกี้เราคุยให้ฟังเนี่ย เรียบร้อย พับเพียบเรียบร้อยกระมิดกระเมียน นาทีนี้มันไม่จำเป็นต้องไปกระมิดกระเมียนคุณผู้ชมเคยอ่านข่าวเคยดูข่าวไหมเวลาโฆษกกระทรวงการต่างประเทศของจีนเนี่ย เวลาเขามีประเด็นตอบโต้กับอเมริกาเนี่ยนะโอ้โหเขาซัดกลับ นะ ด้วยภาษาที่ สวยงามและมีพลัง นะอเมริกามาดอกจีนไปสองดอกเลย เขาก็ไม่ได้เอานิวเคลียร์ไปยิงกัน แต่รัฐบาลก็ทำให้เห็นว่าพี่น้องประชาชนอยู่เฉยๆนี่รัฐบาลจัดการเอง กัมพูชาว่ามาแบบนี้เราต้องตอบไปว่าไม่จริงเหมือนทำไมไม่พูดแบบแถลงการของกองทัพบก คือถ้าแถลงการของรัฐบาลเนี่ยมันชัดเจนตรงไปตรงมานะไม่เสียเปรียบเนี่ยผมคิดว่ากองทัพบกเขาก็ไม่จำเป็นต้องออกแถลงการ แต่ที่เขาต้องออกแถลงการเพราะต้องอธิบายให้เห็นว่าวันที่ยี่สิบแปดเนี่ยเรื่องมันเกิดมาอย่างไงซึ่งรัฐบาลไม่ได้อธิบาย นะแต่กัมพูชามันไปบิดเบือนว่ามันถูกลุกลานจากบ้านเราแม้ว่าไม่ได้ระบุชื่อก็ตามเนี่ยก็ก็มีเรื่องกันสองคนน่ะ นะ มันถูกลุกลานคำก็ลุกลานสองคำก็ลุกลานแต่ไทยเราไม่ชี้แจงกับโลกเลย จนกระทั่งว่าทบต้องออกมาชี้แจงว่า กัมพูชาลุกเข้ามาในดินแดนเราแล้วเราไปลาดตระเวนเจอ นะพอเจอทำในสิ่งที่มันไม่ควรทำในพื้นที่เราก็ต้องมีการปะทะกัน นะครับนั่นแหละไม่ใช่ว่าคนเขาก็หายสงครามหรอกนะเออที่กระแสมันขึ้นแบบนี้เนี่ยเพราะอะไรเพราะเขารู้สึกว่ารัฐบาลนี้มันพึ่งหวังไม่ได้เลยเรื่องความมั่นคง คุณเพิ่งมาขยับเพราะอะไรเพราะว่าประชาชนเขาลุกขึ้นมาแสดงออกว่าเขาเขาไม่ยอมรับไอ้ท่าทีหรือแนวนโยบายเหล่านี้ นะ แล้ววันนี้นะครับไอ้คนที่พูดอะไรช่วยๆง่ายๆอวดเก่งอวดศักดาว่ารู้จักคนนั้นสนิทคนนี้เนี่ยนะ วันนี้เงียบไปเลยสทรอยู่ไหนอ่ะ วันก่อนบอกเดี๋ยวถ้าพม่าไม่จัดการว่าแดงเดี๋ยวจะจัดการเอง วันนี้มาจัดการฮุนเซนให้หน่อยสิ บอกคุณเซนคุณมาพูดแบบนี้ไม่ได้นะ คุณมาหาว่าเราลุกลานคุณไม่ได้ กล้าไหมล่ะ ถ้าไม่มีผลประโยชน์ส่วนตัวอะไรเนี่ยนะครับเรื่องแบบนี้มันพูดได้ไม่ต้องไปเกรงกลัวเขา พูดเลยเฮ้ยคุณเซนคุณพูดแบบนี้คุณหาว่าผมลุกลานคุณคุณพูดไม่ได้นะเพื่อนการพูดแบบนี้ไม่ได้นะเออ ต้องขึงขังแบบนี้สิครับคนเขาก็จะได้ไม่ต้องออกมา action อะไรกัน นะฮะเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าไปเที่ยวบอกชาวบ้านคือท่านเอาเวลาที่มาวิจารณ์ประชาชนว่าเอออย่าแชร์ fake news เลยอย่าเออไปยุยงให้เกิดสงครามเลยเนี่ยนะครับไปคิดวิธีการที่จะตอบโต้กับ ฝ่ายตรงข้ามดีกว่า นะครับแล้วคอยดูนะว่าไอ้การประชุมวันที่สิบสี่เนี่ยนะครับที่พนมเปญเนี่ย มันจะได้เนื้อหาสาระอะไรหรือไม่นะครับเพราะว่าก็อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยที่เขาเป็นคนจัดเนี่ยนะครับเขาก็บอกว่าเขาไม่คุยนะไอ้เรื่องสี่เรื่องเนี่ยนะเขาจะไปคุยที่ศาลแต่เราก็ยังฝันลมๆแล้งๆว่าเดี๋ยวจะไปคุยกันนะเรื่องนี้ต้องใช้